กล้องไม่ชัดไหมไหม
ฮะ ขับกันเที่ยงไปคนเนี้ย
มุดกันโหดมากครับซ้ายไปครับ โอ้มึงโดนแดกอีกแล้ว
อ่าให้ให้อันนี้ให้ทาง
ยังไม่ถึงเดี๋ยวกูดูป้ายให้ตรงไปเลย เราต้องชิดซ้ายแล้ว อย่ามุดเยอะ ยังได้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง อัมพวาแล้ว โอ้ มาอีกแล้วเหรอเฮียนี่ ตามด้วยเขาตามเขาด้วย เจ็ดเจ็ดห้าแปดครับ วนออกขวาไว้ ไม่ทัน
สัตว์ดิแล้วต้องเบรก
เหี้ย โอ้ ได้เต็มได้เต็ม เต็มเลย ไปแล้ว เอไปแล้ว ระวัง โอ้ ชิดซ้าย ไอ้เหี้ยนี่แม่งมุดน่าดูเลยนะชมก้าวเนี่ย ลองครึ่งชั่วโมง เออ
ถึงว่า
ประมาณนั้น เผลอๆไม่ถึง คนนี้ไข่วะเฮีย
อ่า
ข้างหน้ามึง
ชม
อ้าวไปแล้วซีวิกคันนั้นนะ เข้าผิดชัวร์
ทำไมวะ
ไม่งั้นจะจอดทำไมล่ะ
อ๋อไม่ผิดหรอกรอ